จ้าพี่น้องปองปาย เอฟ ซี ของแม่พรสุขุสุขคนเนาะจ้ะมื้อนี้แม่พรได้มาเบิ่งมาเยี่ยมชม วิธีการเนาะเห็ดหน่อไม้อัดถุงของคุณแม่ถนอมจิตจ้ะเพื่อนสวัสดีค่ะคุณแม่ถนอมจิตค่ะโอ้ยเพิ่นได้อันหน่อไม้งามงามคุณแม่อันหน่อไม้นี่เอามาจากทางไหนครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ เอามาจากสวนจ้ะ
อ๋อสวนคุณแม่เองเนาะค่ะเนาะ
จ้าสวนเองมันหลายค่ะยามนี้ยามฝน
อ๋อ งามหลายปลูกหลายบ่คะ
ยี่สิบไร่ค่ะ
ยี่สิบไร่โอ้ยหลายขนาดยี่สิบไร่วันนี้คุณแม่เอามาแปรรูปจากจังใดเนี่ยคะ
ก็มาเห็ดหน่อไม้ถุงค่ะหน่อไม้นึ่ง
หน่อไม้นึ่งอัดถุง
ค่ะหน่อไม้นึ่งอัดถุงแล้วก็เห็ดหน่อไม้หน่อไม้ส้มจ้ะบ้านเฮาเอิ้นหน่อไม้ส้มเนาะจ้ะหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ส้มเนาะอ๋อ จ้ะ แล้วหน่อไม้หน่อหนึ่งนี่เห็ดได้จักอย่างค่ะคุณแม่
ก็เห็ดหน่อไม้ส้มจ้ะก็เลยเห็ดแบบนี้นำจ้ะ
อัดถุงเนาะอัดถุงหนึ่งอัดถุงเนาะ
จ้ะ จ้ะแล้วก็มาเห็ดเป็นหน่อไม้ซับค่ะ
หน่อไม้ซับ
ไม้ซับอันนี้สำหรับไปใส่ตำบักหุ่งค่ะ ผัดก็ได้ค่ะเห็ดกระเพาะปลามันยังจ้ะเอาแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ
เป็นเส้นแบบนี้เลย
อืมอันนี้คือเอาส่วนส่วนทางไหนคะเห็ดเออเนี่ย
เอาขอมันละจ้ะ
โอ้เอาป้องเนาะ
เอาหน่อก็ได้เอาขอมันก็ได้แล้วแต่นะจ๊ะ
หน่อหนึ่งก็สิเห็ดได้หลายอย่างเนาะเห็ด
จ้ะส่วนส่วนตัวนี้มันเราก็เอามาเห็ดอันนี้น้ำส่วนยอดเราก็เอามันหนึ่งเป็นหน่อแบบนี้ค่ะจ้ะแล้วแต่ลูกค้าต้องการจ้ะ
ส่งยอด อืม โอ้งามงามเลยว่ะมาเบิ่งทางนี้ตรงโอ้หลายขนาดเลยหน่อไม้อัดถุง
เฮ็ดไว้หลายอยู่เลยค่ะยามนี้เพราะว่า
หน่อไม้หลายเนาะเราต้องถนอมอาหารไว้แปรรูปไว้
จ้ะมันหลายเราต้องมาแปรรูปค่ะเปลี่ยน แปรให้มันเป็นเงินค่ะ
แต่ให้เป็นเงินโอ้
ซ้ำมันเฮาเก็บเป็นเงินฝากไว้เนาะค่ะยามนั้นเราก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินนะคะ
อ่า
หน่อไม้ซอยหรือว่าหน่อไม้หน่อไม้ซอยนี่ขายกิโลเท่าไหร่คะ
กิโลละสี่สิบบาทค่ะเพราะว่ามันก็ได้หลายนะคะเพราะเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
โอ้ค่ะเอาไปเอาไปเฮ็ดได้หลายอย่างเนาะ
อื ม
แม่นค่ะ
ซอยไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมที่สิแกงเนาะค่ะเนาะ
ซอยให้เรียบร้อยจ้ะ
เก็บไว้ในนานบ่จ้ะ
ค่ะ ก็นานอยู่จ้ะคันมันบ่มีกระทบกระเทือนอีหยังมันก็สิบ่เปรี้ยวบ่หยังค่ะถ้าเกิดว่าเราแบบมีอันนั้นอันนี้ทับติงมันก็สิเปื่อยสีส้มนะจ๊ะก็มีอยู่ค่ะบ่แม่นว่าสิ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะเราเฮ็ดก็ได้
เนาะ วิธีการเนี่ยแม่แม่น้อมหนึ่งหนึ่งเหิงหมดนี่จังได้ทุกแบบนี้นะ
เพราะว่าเราเฮ็ดแบบบ้านๆสามถึงห้าชั่วโมงค่ะแล้วแต่หน่อไม้น้อยหน่อไม้หลายจ้ะ
โอ้สามถึงห้าชั่วโมง ทั้งหมดนี่ประมาณจักตันค่ะคุณแม่
อันนี้หาได้ตันกว่านะ
ตันกว่าแต่ละปีนี่เห็ดได้หลายตันไหมคะ
ประมาณสามตันค่ะ
สามตันคิดเป็นแต่ละถุงถุงละ
แล้วแต่ สามสิบห้าบาทค่ะสามถุงร้อยจ้ะ
เป็น
กิโลหนึ่งค่ะถุงละหนึ่งกิโล
ถุงละหนึ่งกิโลอ๋อ ขายส่งน้ำเนาะ
จ้า
ขายส่งขายปลีกเนาะ
ไง อยากเอาไปขายก็มาคุยกันค่ะราคาจ้ะ
อ่า เอ้าแม่น้อมเบิ่งนู้นราคาขวดไอ้
อันนี้ค่ะขวดละสิบบาทเลยจ้ะ
ขวดละสิบบาท
จ้ะ ขวดละสิบบาทถ้าส่งก็สิบสองขวดร้อยจ้ะ
จ้า
แต่อันนี้ค่ะสามสิบห้าบาทสามถุงร้อยจ้ะ
สามถุงร้อยค่าส่งนะคะแม่น้อม
ถ้าส่งก็ถ้า เป็นสามเป็นสิบถุงสามสิบถุงขึ้นไปก็ สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาท
สามสิบถุงขึ้นไปคือสามสิบบาท
ค่าส่งนะคะค่าส่งจัดส่ง ลูกค้าส่งเอง
ค่าค่าถ้าถ้าถ้าแบบอยู่ไกลกันก็คือ ลูกค้ารับผิดชอบค่าส่งเองค่ะเขาเอาแต่ค่าหน่อไม้ค่ะ
จ้า จ้า อันนี้คือขวดเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะขวดอันนี้ค่ะส่งสั่งมาจากโรงงานค่ะเพิ่นผลิตให้
จากโรงงานแบรนด์ยังคะแบรนด์ของ
หน่อไม้ชาววังค่ะ
หน่อไม้ชาววังอ๋อของแม่บุญถนอมเนาะเอาเบอร์โทรขอเบอร์โทรทางติดต่อเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะเบอร์โทรกับศูนย์แปดหกสองสี่สองแปดสองศูนย์เจ็ดจ้ะ
เป็นอาชีพที่ดีเนาะจ้ะ
ค่ะ
เอาขออีกเทื่อนึงจ้ะแม่น้อม
ศูนย์แปดหกสองสี่สองแปดสองศูนย์เจ็ด add ไลน์มากับเบอร์นี้เลยค่ะ
ติดต่อทาง
เฟซบุ๊ก สวนไผ่ถนอมจิตค่ะ
ติดต่อแม่น้อมโดยตรงเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
รับส่ง ส่งทั่วประเทศ
ค่ะ
ต่างประเทศบ่ส่งเนาะ
ส่งค่ะคันมีคนเขาออกมา <laughs> ส่งเบิด
<laughs>
ถ้าเขาได้เนาะ
ส่งเรื่องถ้าแม่นเพิ่นอยากได้
เข้าได้ส่งหมดเนาะจ้ะ
จ้ะ
สวนไผ่ยี่สิบไร่ทำรายได้ให้ ปีละเป็นล้านล้านจ้ะเพื่อนนี่แหละ เพิ่นขยันมันก็มีรายได้เข้าตลอดแม่น้อม ขายมาเป็น โอ้จักคนได้ปีแล้วเนาะแม่น้อมเนาะ
จ้ะสิบกว่าปีแล้วจ้ะสิพอยี่สิบปีแล้วแต่เห็นหน่อไม้มา
อืม ยี่สิบพอยี่สิบปีเพื่อสิเติบโตได้ซ้ำนี่กันเนาะ
จ้ะ
แต่ก่อนแม่น้อมก็ไปนั่งขายแถวตลาดเนาะ
จ้ะ
ก็เคยไปขายของนำกัน บัดนี้ก็ได้ช่องทางการขายโอ้ เนาะขอเบิ่งเนาะใกล้ๆเนาะหน่อไม้ส้มนี่รับประกันมันบ่
ขาว รับประกันค่ะบ่เสียบ่เปื่อยค่ะ
รับประกันบ่เสียบ่เปื่อยเนาะ
จ้ะ
วิธีการสะอาด
สะอาดบ่มีสารหยังใส่เลยค่ะ
บ่มีสารหยังบ่ได้ใส่สารหยังบ่ได้ใส่สารฟอกขาวบ่ได้ใส่หยังโอ้ขาวธรรมชาติ
ขาวนะนี่ก็ขาวธรรมชาติเด้อค่ะเด้อบ่ได้ใส่สารกันบูดค่ะ
เป็นหน่อไม้ เป็นหน่อไม้หยังคะแม่น้อม หน่อไม้ลวกหน่อไม้เลี้ยงเนาะ
ไผ่เลี้ยงค่ะเป็นไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยงบ่ ไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยงน้องค่ะ
ไผ่เลี้ยงน้อง
ออกหน่อดีค่ะ
น้องนอดี
สนใจต้นพันธุ์ก็มีคือกัน
มีต้นพันธุ์นำบ่แม่น้อมมีต้นพันธุ์จำหน่ายนำเนาะ
จ้ามีต้นพันธุ์ จ้าอยากได้ต้นพันธุ์ค่ะขายค่ะขายทุกอย่าง
อ๋อ มีต้นพันธุ์มีต้นพันธุ์ขายนำไอ้นั่นเด้สะอันที่ไอ้ ลำเด้สะ
ลำก็ขายคือกันจ้ะ
ลำก็ขายเนาะ แพงบ่แม่น้อม
บ่แพงดอกจ้ะท่อนละสี่บาทห้าบาท
เอาละสี่บาทห้าบาทตัดเองบ่จ๊ะ
เขาตัดให้จ้ะแล้วแต่ลูกค้าจ้ะ อยากสนใจอยากตัดเองก็
อ๋อ
ก็ได้ค่ะ
อ๋อสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่น้อมหลายๆเด้อ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะอ่ะขอเยี่ยมชมเมืองก่อน สินค้าแม่น้อมก่อนโอ้ยหลายเลยเนาะทุกปีมันเฮ็ดได้หลายตันเลย ปีนี้ยังบ่พอ
บอกเอาไม้ส่งก็เอาไม้เขามาซับให้ไม้ส่ง
จังไปเบิ่งวิธีปอกวิธีการทำของเพิ่นเนาะจากเล็กจากหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะเพิ่นยังบ่เข้ามา